เพราะโดนคดีทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเขาก็พยายามจะปลุกกระแสคนไทยลืมง่ายคนไทยลืมง่าย แต่ต่างชาติและนักลงทุนนะขนาดใหญ่นะเขาไม่ลืมนะและ การที่เป็นนักโกงอาชีพนะครับโดนคดีสำคัญสำคัญโดยเฉพาะการทุจริตคอร์รัปชันไปสามคดีและก็รับสารภาพว่าได้ทำการทุจริตคอร์รัปชันจริงเนี่ย ยิ่งส่งผลทำให้พรรคเพื่อไทยทักษิณนั้นนะฮะเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำอย่างต่อเนื่องและไม่มีทางเลยที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ตอนนี้บริหารมาเกือบหนึ่งปีไม่ส่งก็สุดอย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่แรกนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรกับพรรคก้าวไกลนะซึ่งผมเคยเรียนไว้ก่อนหน้านี้ว่านะฮะ รับรองการเดินออกมาของทักษิณเนี่ยจะทำให้ทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลรวมทั้งทักษิณเนี่ยนะ ลำบากมากขึ้น
คุณทักษิณขอสัมภาษณ์ก่อนได้ไหมคะคุณทักษิณครับ คุณทักษิณขอสัมภาษณ์ ตำรวจอย่ายื
ตอนนี้ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวออกมา มีการทำเป็นสถิติทางเชิงวิชาการค่อนข้างจะชัดเจนนะปรากฏว่านิดาโพลก็เผยผลสำรวจประชาชนโดยส่วนใหญ่เชื่อทักษิณเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่ผล ต่อคะแนนนิยมของเพื่อไทย เป็นไปไม่ได้ที่จะชนะเลือกตั้งในรอบหน้า นะครับผลสำรวจความคิดเห็นของนิดาโพลนะครับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้า นะครับได้มีการเปิดเผยผลการสำรวจของประชาชน เรื่องบทบาททักษิณถึงฝันของนายกเศรษฐาทำการสำรวจตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากประชาชนที่อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปกระจายตามภูมิภาคระดับการศึกษาอาชีพและรายได้ทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อย สิบ หน่วยตัวอย่าง เกี่ยวกับ นะครับบทบาทนะของ ทักษิณชินวัตรและความเป็นไปได้ที่พรรคเพื่อไทยจะชนะการเลือกตั้งในครั้งต่อไปนะครับจากผลสำรวจเมื่อถามถึงความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับผลกระทบต่อคะแนนนิยมทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยจากความเคลื่อนไหวของทักษิณชินวัตร ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลตำรวจพบว่าตัวอย่างร้อยละ สี่สิบจุดหกหนึ่ง นะครับระบุว่าไม่ประสงค์ ไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อคะแนนนิยมทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยรองลงมานะครับ ร้อยละ สามสิบสามจุดสองหนึ่ง ระบุว่าส่งผลกระทบ ในแง่ลบต่อคะแนนนิยมทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยร้อยละ สิบเก้าจุ ห้าสี่ ระบุว่า ส่งผลกระทบในทางบวกนะคะแนนนิยมทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยร้อยละ หกจุดหกสี่ ระบุว่าเฉยๆไม่ตอบแล้วก็ไม่สนใจ ทางด้านความคิดเห็นของประชาชนนะครับ ก็ ต่อคำกล่าวที่ว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคผู้นำในการเปลี่ยนแปลงนะพบว่าร้อยละ สามสิบเก้าจุดสี่เจ็ด ระบุว่าไม่เห็นด้วยรองลงมาร้อยละ สิบแปดจุดแปดห้า ระบุว่าไม่ค่อยเห็นด้วย ร้อยละ สิบเจ็ดจุดเก้าสี่ ระบุว่าค่อนข้างเห็นด้วยร้อยละ สิบห้าจุดเจ็ดสาม ระบุว่าเห็นด้วยมาก ร้อยละ แปดจุดศูนย์หนึ่ง ระบุว่าเฉยๆไม่ตอบไม่สนใจ สุดท้ายเมื่อถามถึงความเป็นไปได้ที่พรรคเพื่อไทยจะชนะการเลือกตั้งในครั้งต่อไป ว่านะครับร้อยละ สามสิบสองจุดเก้าแปด ระบุว่าเป็นไปไม่ได้เลย นะครับรองลงมาร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดสองสี่ ระบุว่าค่อนข้างจะเป็นไปได้นะครับร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ ระบุว่า ไม่ค่อยนะฮะเป็นไปได้ร้อยละ สิบสองจุดแปดสอง ระบุว่าเป็นไปได้มากร้อยละ สามจุดแปดสอง ระบุว่าเฉยๆไม่ตอบ แล้วก็ไม่สนใจ นะครับแล้วก็มาล่าสุดนะครับเป็นเรื่องของ พรรคเพื่อไทยนะฮะแล้วก็ในส่วนของก้าวไกลก็ปรากฏว่าซูเปอร์โพลก็ชี้ เลือกตั้งก้าวไกลชนะเพื่อไทยขาดแน่นอนนะครับมองรัฐบาล หนึ่งพรรคยากนะฮะ สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ยี้สองพรรคการเมือง วันนี้เราคงเห็นชัดนะผมเคยสังเคราะห์ให้หุ้นส่วนทราบว่าหลักคิดทักษิณคิดเพื่อไทยทำ นะฮะไม่ต้องมาเข้าสู่เลือกตั้งแหละ นะตอนนี้เลือกตั้งก็บอกว่าเพื่อไทยก็ไม่มีทางจะกลับมาละ อีกโพลนึงก็บอกว่านะจะเลือกก้าวไกลมากกว่าซึ่งตอนนั้นก็คงไม่มีก้าวไกลแล้วถ้ามีการเลือกตั้ง นะครับหลักคิดทักษิณคิด เพื่อไทยทำ นะตอนนี้กำลังส่งผลกระทบอะไร นะครับส่งผลกระทบ ต่อเรื่องปัญหาเศรษฐกิจนะนักลงทุนไม่กล้าลงทุนสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ นะครับเฉพาะภายในประเทศไม่กล้าลงทุนต่างประเทศก็ไม่กล้าลงทุน จากปัจจัยภายนอกที่กำลังเกิดสงครามพม่าก็เกิดสงครามนะครับทองคำพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหุ้นในประเทศไทยตกต่ำอย่างต่อเนื่องในขณะที่ต่างประเทศพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ นะครับ ที่ผ่านมาผมเรียนมาตลอดเนี่ยทักษิณคิดเพื่อไทยทำเลือกเศรษฐาได้เป็นเศรษฐี นะครับปิดสวิตช์สามปปิดสวิตช์สวนะครับคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะก็ปรากฏว่าคงเห็นชัดเจนนะ ว่าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากยากเย็นนะครับและมาตรการที่ลำบากยากเย็นครั้งนี้คงสะท้อนให้เห็นเช่นกันว่าสถานการณ์แบบนี้ นะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดการเลือกตั้งในภายหน้ามีการยุบสภาเพื่อมีการเลือกตั้งเพื่อไทยยากที่จะกลับมานะครับและยิ่งทักษิณโผล่มาสภาวะเศรษฐกิจยิ่งตกต่ำนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะโดนคดีทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเขาก็พยายามจะปลุกกระแสคนไทยลืมง่ายคนไทยลืมง่าย แต่ต่างชาติและนักลงทุนนะขนาดใหญ่นะฮะเขาไม่ลืมนะและ การที่เป็นนักโกงอาชีพนะครับโดนคดีสำคัญสำคัญโดยเฉพาะการทุจริตคอร์รัปชันไปสามคดีและก็รับสารภาพว่าได้ทำการทุจริตคอร์รัปชันจริงเนี่ย ยิ่งส่งผลทำให้พรรคเพื่อไทยทักษิณนั้นนะฮะเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำอย่างต่อเนื่องและไม่มีทางเลยที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ตอนนี้บริหารมาเกือบหนึ่งปีไม่ทรงก็สุดอย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่แรกนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น